นี้แหละ ที่ว่าพระภิกษุที่ต้องมีหน้าที่ตรงนี้ นะ คือในส่วนนั้นน่ะ มันจะเป็นการเผยแผ่หรือไม่เผยแผ่มันขึ้นกับอยู่การปฏิบัติของคุณโยมเองแล้วทีนี้เห็นไหมลูกหลานมาใส่บาตรที่เราลงช็อตไป ขนาดมาใส่บาตรเราเอาขนมให้นะเขาเรียกว่าบุญต่อบุญ คุณโยม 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 คุณโยมที่ใส่บาตรเนี่ย ทุกเช้าทุกเช้าเนี่ยเขาถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใส่บาตรแต่ละวันเนี่ย เขาจะทำเขาเอิ้นว่าอหย่างเนาะเอิ้นว่า ภาวะพะวงนะห่วงหน้าห่วงหลังเหมือนกับเราไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย แล้วที่ลูกหลานมาใส่บาตรรับพรยามเช้าเห็นไหม เราเอาขนมให้เขาเรียกว่าบุญต่อบุญคุณโยมถวายอาหารมาแล้วก็ให้ต่อ ให้ต่อกับเด็ก ลูกหลานได้ขนมแล้วทีนี้กำแน่นเลยไม่ยอมปล่อยขนาดพนมมือก็ยังกำขนมอย่างนี้ <laughs> คุณโยมเห็นไหมอยู่ในคลิปไปดูเอาเองก็แล้วกันปล่อยเมื่อตอน3 โมงเช้าเนี่ย กำแล้วพนมมือแล้วมีการนี่ <laughs> ยังโยม นั่นแหละคุณโยมไม่ต้องมีใครบอกเลย มันเป็นการปลูกฝัง ปลูกฝัง คุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่ยังเล็ก ทำให้เด็กนั้นน่ะว่านอนสอนง่าย นะเด็กจะไม่มีความก้าวร้าวอย่าพยายามให้เด็กจับโทรศัพท์เยอะ อย่าพยายามให้เด็กจับโทรศัพท์เยอะ นะ เพราะอะไรคุณโยมบางทีเด็กเขาไม่รู้หรอก นะหนึ่งสายตา สองเขาเลื่อนไปเนี่ยดูต่างๆเนี่ย บางทีนะเอาโทรศัพท์โยนให้ลูกเลย เด็กอะทุกวันนี้อย่างที่เราเคยพูด นะ เขียนหนังสือได้แต่อ่านไม่ออก อ่านออกได้แต่เขียนไม่เป็น จริง เด็กไทยคนไทยนี่แหละลูกหลานนี่แหละ นะแล้วเด็กจะไม่ค่อยอยากจะไปโรงเรียนทีนี้ เรียนแต่เกม เหมือนกับการที่เขาใช้ สงครามธุรกิจ นะ แล้วก็สงคราม นี่แหละ ทางโซเชียล คุณโยมเห็นไหม อันตรายอีกนะไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่ใช่ว่า เฉพาะสงคราม ที่เกิดจากฝีมือน้ำมือมนุษย์ที่จาก การใช้อาวุธนะ ทุกอย่าง มันเป็นภัยทั้งนั้นเลยถ้าเราไม่เข้าใจที่จะแนะนำให้ลูกหลาน นะนี่ ทุกวันนี้เนี่ยทุกวันนี้เราต้องเข้าใจในส่วนนี้ การดำรงชีวิตแต่ก่อนเราไม่รู้หรอก นะเรามาศึกษาเราถึงรู้ นะแล้วทีนี้ ความรู้เราก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะอะไรพี่อยู่เขาไปเรื่อยๆแล้ว ความรู้ทุกคนไปเรื่อยๆแล้ว แต่เราอยู่ที่เดิมเพราะอะไร เราอยู่ที่เดิมเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนให้ความรู้ เราเป็นคนตามความรู้ คุณโยมเข้าใจเนาะ เราถึงบอกว่าเราไม่มีความรู้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ตามความรู้ ถ้าคนที่ไม่ตามความรู้คือเราต้องให้ความรู้คนอื่น คือเราต้องสร้างความรู้ตรงนั้นน่ะให้คนอื่นว่าสิ่งนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คุณโยมเข้าใจเนาะหมายถึงว่าเหมือนกับการที่เรา สร้าง อะไรได้อย่างนึง แล้วทีนี้เราก็แบ่งปันความรู้นั้นให้คนอื่น นั่นแหละที่เราคิดตรงนี้คือแนวคิดของเราคือความคิดส่วนตัว คุณโยมจะคิดแบบไหนก็แล้วแต่คุณโยมนะ ที่เข้าใจ นั่นแหละคือนี่เราคิดแบบนี้คือลักษณะที่ว่าเรายังมีความรู้อยู่ที่เดิม จ้า เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมสุภาพาม่วน ก็เห็นลง live stream แล้วเหรอ แล้วก็เห็นเข้ามาให้กำลังใจทุกวันเลยเนาะนี่แหละ ไม่ออก <laughs> ไม่ออกสกลนคร <laughs> บ้านใกล้เรื่องเคียง นั่นแหละ มีกาแฟขนมปังด้วยนะกำลังจะลงไลฟ์แล้ว พอดี กำลังจะลงไลฟ์พอดี มดมา <laughs> อย่าใช้ไอ้ยาฉีดมดเด้อ นะมันเป็นบาป <laughs> คือบาปก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีแหละคุณโยม <laughs> นะ นี่แหละ ก็สำหรับวันนี้เนาะ เรา ก็